ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนต้องจำหกข้อนี้เอาไว้ หนึ่ง งานไม่เลี้ยงคนว่าง ทีมไม่เลี้ยงคนขี้เกียจ สอง ทำงานอย่าหวังแต่รายได้ ให้ทำตัวเองให้มีคุณค่าก่อน สาม ไม่มีงานไหนที่ราบรื่น อุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา สี่ ไม่มีงานไหนที่จะได้เงินมาง่ายๆ ห้า ทำงานไม่ได้เงินก็ได้ความรู้ ไม่ได้ความรู้ก็ได้ประสบการณ์ ไม่ได้ประสบการณ์ก็ได้เรียนรู้ หก การปรับทัศนคติของตัวเองจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้น ดังนั้นเราต้องปรับทัศนคติต่องานของตัวเองก่อน ถึงจะสามารถทำให้เราก้าวหน้าในอาชีพได้ เป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ